จำได้ว่าแถวนี้มีเห็ดปลวกฝรั่งเยอะ แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดปลวกฝรั่ง มันแก่แล้วค่ะ ไม่ได้แล้ว แก่แล้ว แก่แล้ว ตอนตูมๆ ไม่รู้ว่ากินได้ ตอนนี้เขาแก่แล้ว เก็บไม่ได้แล้ว เต็มเลยค่ะเห็ด ตรงนี้ก็เห็ดปลวกฝรั่ง อันนี้เห็ดมะนาวใหญ่มาก เดี๋ยวจะลองเห็ดปลวกฝรั่งก่อน อาจจะปีหน้าถึงจะลองเห็ดมะนาว เห็ดมะนาวแถวนี้ใหญ่มาก อยากเก็บเห็ดผึ้งหวาน อันนี้ก็เห็ดปลวกฝรั่ง อันนั้นก็เห็ดปลวกฝรั่งแก่แล้ว ตอนสมัยเขาตูมๆ ไม่รู้ว่าเขากินได้ อันนี้ก็เห็ดมะนาว สุขภาพดีมาก ใหญ่มาก